เทคนิคอีกแบบหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆเลยก็คือกฎฉันกฎเธอ my rules and your rules เพราะว่า your rule กับ my rule ไม่เหมือนกันกฎของเธอคือเธอไปทำอย่างนี้ไม่ได้เธอออกจากบ้านตอนนี้ไม่ได้เธอแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้เธอโทรคุยกับคนนั้นคนนี้คนนี้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นฉันเอากฎฉันไม่เหมือนกันนะสำหรับฉันโอเคฉันเป็นผู้ชายนี่ฉันทำได้นี่เพราะฉันเป็นอย่างนี้งี้แตกต่างจากเธอกฎเธอกับกฎฉัน gaslighter บอกเราใช้กันคนละกฎเพราะฉะนั้นเขาจะควบคุมทุกอย่างทั้งการสื่อสารการใช้เงินการใช้ชีวิตการพูดคุยกับผู้คนต่างๆนานาเขาจะควบคุมคุณแต่คุณควบคุมเขาไม่ได้นะคะโดยการที่สิ่งเหล่านี้มันจะบงการให้เขารู้สึกว่าเขา in control กับคุณนะคะ เทคนิคสุดท้ายหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเขาเป็นชัดๆเลยนะคะก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะคนที่เป็น gaslighter เนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อารมณ์พูดขึ้นแบบปี๊ดพูดผิดหูหน่อยปี๊ดนิดเดียวจาก0ไป100ทันทีเลยนะคะก็คล้ายๆ narcissist นี่แหละมันคือ overlap กันนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอยู่ๆก็ร้ายร้ายจนแบบว่า อาละวาดอะไรอย่างเงี้ยนะพูดจารุนแรงคนบางคนอาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมือนะคะแต่วิธีการพูดและอารมณ์และ energy ที่เขามีมันรุนแรงผิดผู้ผิดคนมากๆผิดปกติมากๆเลยนะคะและคนพวกนี้นะสามารถที่จะแบบปุ๊บ อารมณ์ drop ออกมากลายเป็นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หน้าตาเฉยนะคะซึ่งหลายครั้งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากการที่ไอ้ที่เขารุนแรงแปลว่า เราอาจจะไปพูดอะไรหรือไปจับประเด็นอะไรที่มันไปจับผิดเขาแล้วเขาต้องการที่จะกลบเกลื่อนไอ้การกลบเกลื่อนก็เลยต้องใช้อารมณ์ที่มันเยอะๆๆๆพอต้องการจะเอาอารมณ์นั้นนะกลบเกลื่อนทำให้เธอ shut up ให้เธอหยุดพูดได้แล้วจะมาบอกว่าเหมือนจับได้ว่าเขาทำผิดหรือเขาไปทำอะไรที่มันไม่ดีมาหรือ ไปจับได้ว่าเขาโกหกหรือเอาหลักฐานมาบอกว่านี่ไงฉันมีหลักฐานนะเธอโกหกฉันนะอะไรแบบนี้ไอ้คนที่เป็น gaslighter จะแบบไม่รู้จะทำยังไงไงนะก็เถียงกลับแล้วก็เอามาด่าเขากลับด้วยอารมณ์ที่รุนแรงแต่พออารมณ์รุนแรงเสร็จปุ๊บพอเห็นว่าเหยื่อเริ่มมีอาการบางสิ่งบางอย่างเริ่มไม่โอเคและเริ่มที่จะแบบถอยห่างและอารมณ์เขาจะดีขึ้นอยู่ดีๆก็หายอยู่ดีๆก็เลยเหมือนกับคนบ้าๆบอๆนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย พวกนี้นะคะมันอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มันเอาไว้ใช้ปั่นหัวล้างสมองทำให้คนที่อยู่ด้วยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่รู้สึกแบบ ท้อแท้ value ในตัวเองไม่มีแล้วก็เริ่มสงสัยในไอ้ความ panic ของตัวเองว่าตกลงฉันดีหรือฉันไม่ดีตกลงฉันประสาทหรือเปล่าหรือเราคิดมากเกินไปหรือเราเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเกินไปเป็นคนขี้หึงเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรเอ๊ะตกลงคนไม่ดีคือฉันใช่ไหม <laughs> เวลาที่เรามีเทคนิคต่างๆที่เราโดนสั่นประสาทล้างสมองปั่นหัวอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วมันทำให้เราเริ่มเดาตัวเองตรงนี้เราเริ่มคิดแล้วนะคะว่าถ้าเราไม่เป็นอย่างนั้นกับคนอื่นแต่เป็นอย่างนี้กับคนคนนี้คนเดียวแสดงว่าคุณกำลังถูก gaslighting อยู่ค่ะ